ท่านที่เคารพครับ สารจากสวนวันนี้จะนำข่าว ว่าด้วยเรื่องของการ สอบบรรจุครูผู้ช่วยของสพฐ เอามาฝากท่านที่เคารพเชื่อว่าอาจจะเป็นที่สนใจ ของพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือตัว บุตรหลานผู้ที่ประสงค์จะเป็นข้าราชการครูนะ ผู้ที่ จบการศึกษามาแล้ว แล้วตั้งหน้าตั้งตา จะสอบบรรจุครู ตอนนี้มีประกาศแล้วท่านที่เคารพ ประกาศแล้ว จากสพฐ โดยกำหนด ขั้นตอนในการสอบบรรจุ ดังต่อไปนี้ ลองฟังดูครับ <laughs> ไปดูการ สมัครก่อนนะครับ ประกาศให้ผู้ที่สนใจจะเป็นข้าราชการครูนี้ยื่นใบสมัครสอบได้ตั้งแต่วันที่ 9 วันพุธที่ 9 ถึงวันอังคารที่ 15 กค <laughs> เดือนหน้าเดือนหน้านะ อันนี้ เพิ่งจะเริ่มต้นมิถุนา วันที่ 9 เดือนหน้า ยื่นใบสมัครสอบ 9 ถึง 15 นะ เดือนหน้าจำไว้ดีๆ เกรงว่าจะลืมก็บันทึกไว้ได้ 9 ถึง 15 กค เดือนหน้า สอบบรรจุครูผู้ช่วย <laughs> เอาละ เมื่อท่านยื่นใบสมัครแล้วต่อไปก็ มาดู ขั้นตอนต่อไปอีก มาดูรายชื่อ อย่าลืมไปคลิกดูจากเว็บไซต์ด้วยนะ เมื่อยื่นใบสมัครแล้วไปดูรายชื่อของผู้ที่จะมีสิทธิ์เข้าสอบ ภาคกแล้วก็ภาคข สมัยนี้เขามีการสอบหลายภาคหลายขั้นหลายตอน ไม่เหมือนสมัยโบราณ สมัยกับผมสอบ ไม่มีสอบแบบนี้หรอก ไม่มีกขคนะครับ สอบครั้งเดียววันเดียวจบเลย นั่นเมื่อ 40-50 ปีมาก่อนโน้นสอบแบบนั้น <laughs> เดี๋ยวนี้มีการสอบภาคกแล้วก็ภาคขภาคคอด้วย การ จะสอบภาคกและภาคข มาดูว่า ท่านมีชื่อหรือไม่นะครับ ท่านจะประกาศ รายชื่อผู้ที่จะสอบภาคกและภาคขภายในวันศุกร์ที่ 25 กค ภายในวันศุกร์ 25 กค จะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบ ภาคกแล้วก็ภาคข อย่าลืมนะสมัครแล้ว ต้องตามดูด้วยว่า ท่านจะประกาศรายชื่อวันไหน ตามอย่างใกล้ชิดอย่าพลาด นะนี่ เป็นปฏิทินขั้นตอนที่2คือการประกาศรายชื่อผู้ที่จะ มีสิทธิสอบภาคกและก็ภาคขนะครับดูกำหนดวันสอบที่นี่ <laughs> การกำหนดวันสอบนะครับ การกำหนดวันสอบนั้น จะสอบภาคก ภาคกเนี่ยก็คือ ภาคความรู้ทั่วไป อาจจะเรียกว่าเป็น ความรู้รอบตัวของครูก็ว่าได้ <laughs> นะนี่ภาคกเนี่ยคือความรู้ทั่วไป สอบวันเสาร์ที่16สิงหาคมเสาร์ที่16สิงหาคม2568นี่ เป็นการสอบภาคความรู้ทั่วไปเขาเรียกว่าสอบภาคก <laughs> ต่อไป ไปดูสอบมาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ สอบว่าด้วยมาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพเรียกว่าสอบภาคขอ ภาคขอนี่กำหนดสอบในวันอาทิตย์ที่17สิงหาคม2568 17สิงหาคมนะนั่นแสดงว่าภาคกสอบวันที่16สิงหาแล้วภาคขอสอบวันที่17สิงหา ต่อเนื่องกันไปทั้งเสาร์และอาทิตย์นะครับอันนี้เป็นขั้นตอนการสอบ ในภาคสนามท่านที่เคารพครับเมื่อท่าน ทราบเกี่ยวกับวันสอบแล้วต่อไปไปดูวันประกาศผลที่นี่ <laughs> เมื่อท่านสอบแล้วก็อย่าใจจดใจจ่อดูแล้วว่าผลจะออกมาเป็นประการใดบ้างนะครับไปดูประกาศผล ไปดูประกาศผลการสอบนะครับจะประกาศรายชื่อผู้สอบผ่านภาคกและก็ภาคขอ จะประกาศรายชื่อผู้ผ่านภาคกและก็ภาคขอ เพื่อมีสิทธิ์ เข้ารับการประเมินภาคคอ จะประกาศรายชื่อผู้ผ่านภาคกและภาคขอเพื่อมีสิทธิ์ เข้ารับการประเมินภาคคอประกาศวันไหน ประกาศภายในวันศุกร์ที่22สิงหาคม นะประกาศภายในวันศุกร์ที่22สิงหาคม 2568ย้ำอีกทีนะท่านที่เคารพสอบภาคกวันที่16สอบภาคขวันที่17แล้ว ประกาศผล ภายในวันที่22สิงหาคม2568นี่ เป็นวันประกาศสอบนะครับ22สิงหานะครับ ดูให้ดีๆว่าท่านมีสิทธิ์ที่จะเข้ารับการประเมินภาคคอหรือไม่ <laughs> เมื่อท่านสอบผ่านภาคกและภาคขอแล้วต่อไปท่านก็จะเข้ารับการประเมินภาคคอนะครับการประเมินภาคคอนี่เป็นการประเมินว่าด้วยอะไรบ้าง นั่นหมายความว่าในการสอบภาคคอนั้น คณะกรรมการจะดู สภาพจริงของผู้ที่จะเป็นครูผู้ช่วย ดูสภาพจริงอะไร ดูสภาพจริงตั้งแต่การสัมภาษณ์ ท่านจะรู้แล้ว ว่าคุณมีบุคลิกท่าทางอย่างไรทักษะการตอบคำถามกูมีท่วงทีกิริยามารยาทอย่างไรมีไหวพริบปฏิภาณในการตอบคำถามกรรมการหรือไม่อย่างไร เขาจะดูแววท่านในช่วงสัมภาษณ์ <laughs> นอกจากจะดูจากการสัมภาษณ์แล้วเขาก็จะดูแฟ้มประกอบด้วย แฟ้มสะสมงาน ไม่พอ ดูแฟ้มสะสมงานแล้วไม่พอ เขาก็จะให้ท่านเนี่ยแสดงทักษะ หรือประสบการณ์ความสามารถในการจัดการเรียนการสอนด้วยเพราะนั้นท่านจะต้องเตรียม แผนการจัดการเรียนรู้สื่อการจัดการเรียนรู้เพื่อที่จะไปแสดงทักษะเหล่านี้ให้กับคณะกรรมการให้กับคณะกรรมการผู้ที่จะประเมินในภาคคอด้วย อันนี้ประเมินวันไหน การประเมินภาคคอนี่ไม่ได้กำหนด การสอบภาคคอหรือการประเมินภาคคอนี่ไม่ได้แจ้งไว้ว่า จะเป็นกำหนดวันไหนนะครับแต่ในนี้ระบุเพียงบอกว่า วันและเวลานี้ให้อกคส เขตพื้นที่ ในฟังให้ดีนะการสอบการประเมินภาคคอเนี่ย ทางสพฐ.ท่านให้อำนาจกับอกคส เขตพื้นที่ แต่ละเขต ให้เขตพื้นที่ ให้อกคสเขตพื้นที่แต่ละเขตเป็นผู้กำหนด ว่าจะ ประเมินวันไหน แต่ กำชับไว้บอกว่า ให้แล้วเสร็จ ภายในเดือนสิงหา สอบภาคคอก็ต้องให้แล้วเสร็จ ภายในเดือนสิงหานั่นหมายความว่า ท่านสอบ ภาคกภาคขอแล้ว ตั้งแต่วันที่ทบทวนอีกทีนะครับสอบภาคกและก็ภาคขอเนี่ยวันที่16และก็วันที่17นะครับสอบภาคกและก็ภาคขอเนี่ย วันที่16แล้วก็วันที่17นะครับ แล้วท่านก็จะประกาศรายชื่อว่า ท่านผ่านหรือไม่โดยจะประกาศวันที่22สิงหา ถ้าท่านสอบผ่าน ฟังผลการสอบวันที่22สิงหาแล้วปรากฏว่าท่านสอบผ่าน ท่านจะต้องเตรียมตัวไปสอบภาคคอ แล้วการสอบภาคคอนั้น ในประกาศนี้ไม่ได้ระบุว่าวันที่เท่าไหร่ ท่านให้อำนาจของอกคสของแต่ละเขตพื้นที่ เพราะนั้นผู้ที่สอบผ่านภาคกภาคขอแล้วจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดว่าทางเขตพื้นที่จะสอบภาคคอวันไหนเมื่อท่านทราบแล้วว่าจะสอบภาคคอวันไหนแล้วจากนั้นท่านก็เตรียมการที่จะไปสอบ ประเมินภาคคอคือเป็นการ สัมภาษณ์ พร้อมทั้งที่ดูเอกสารแฟ้มงานที่ท่านสะสมไว้ งานที่ท่านสะสมไว้เป็นงานที่เกี่ยวกับทักษะประสบการณ์ต่างๆที่ท่านมีมานั่นแหละเตรียมเป็นแฟ้มงานไว้เอาไปนำเสนอด้วย นอกจากนั้น กรรมการผู้ที่สอบสัมภาษณ์ก็จะให้ท่าน ทดลอง บรรยายเกี่ยวกับความรู้ความสามารถเกี่ยวกับทักษะด้านการจัดการเรียนการสอนด้วย ไม่แน่นะบางพื้นที่บางแห่งท่านอาจจะให้ท่านลองสอนดูซิ เอาแผนการสอนมาดู ลองสอนดูซิ อาจจะให้ท่าน ลอง ทำการจัดการเรียนการสอนให้กรรมการดูก็เป็นได้ <laughs> เพราะนั้น กรรมการท่านต้องการที่จะดู ทักษะประสบการณ์ในการจัดการเรียนรู้ ของคุณครู เพราะต้องเตรียมตัวให้พร้อมกรรมการจะทำอะไรท่านจะต้องพร้อมทุกๆกิจกรรมที่กรรมการท่านต้องการที่จะทดสอบ นะนี่เป็นเรื่องการประเมินภาคคอ
ผมแลท่านที่เคารพ
นี่เป็นข่าวดีข่าวเด่นสำหรับ หลานๆก็แล้วกัน <laughs> หลานๆเหลนๆที่ต้องการจะเป็นครูนะครับเอาละครับท่านที่เคารพท่านทราบเกี่ยวกับกำหนดการสมัครสอบกำหนด วันที่ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบภาคกภาคข ตลอดทั้งทราบเกี่ยวกับวันสอบ ผ่านมาแล้ว ทีนี้ อยากจะเรียนฝากท่านตอนสุดท้ายนี้ ว่า ท่านจะไป สมัครสอบสังกัดไหน เขตไหน <laughs> แน่นอนแหละ ทุกเขต ขึ้นสังกัดเดียวกันก็คือ กระทรวงศึกษา ผู้ที่ดูแลเรื่องการจัดการเรียนการสอนก็คือ สำนักงานสพฐ ซึ่งย่อมาจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ในประเทศไทยมันมีตั้งหลายเขต เพราะฉะนั้นเมื่อท่านทราบเกี่ยวกับ ขั้นตอน กำหนดการสมัครสอบวันสอบเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไป มาตัดสินใจว่า ท่าน จะไปสมัครสอบเขตไหน <laughs> นี่อันนี้ก็สำคัญนะสำคัญ นะ ทำไมจึงบอกว่าสำคัญ บางท่านบอกว่าตนเองอยู่จังหวัดนี้แหละ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด อยู่จังหวัดสุรินทร์ ท่านก็จะไปสมัครสอบในเขตของจังหวัดของตัวเอง เพราะว่ามันใกล้บ้าน ถ้าท่านคิดว่าท่านต้องการที่จะเป็นครูอยู่ใกล้บ้าน สอบได้ปุ๊บบรรจุปั๊บ ใกล้บ้านปั๊บ ท่านก็ไปสอบในเขตใกล้บ้านของท่าน <laughs> นะ อย่าลืมนะว่าถ้าอยากอยู่ใกล้บ้าน บ้านท่านอยู่เขตไหน ให้ไปสมัครเขตนั้น แล้วอย่าลืมล่ะว่า เขตนั้นท่านสมัครวิชาเอกอะไรบ้าง มันไม่เหมือนกันนะ อันนี้ไม่เหมือนกันนะ แต่ละเขตแต่ละพื้นที่ท่านอาจจะรับวิชาเอกไม่เหมือนกัน เพราะนั้นท่านต้องไปเช็คดูก่อนว่าเขตที่ท่านจะสมัคร มันตรงกับวิชาเอกที่ท่านจบมาหรือเปล่า นะ ท่านจบมาท่านมีใบประกอบวิชาชีพครูมา แต่ว่าเขตพื้นที่ที่ท่านอยู่เขาไม่มีการสอบเอกที่ท่านจบมา อย่างนี้ก็ต้องไปเขตอื่น <laughs> นะ อันนี้ประการที่หนึ่ง ประการที่สอง อันนี้อยากจะฝากเป็นข้อคิด ท่านลองไปดูสถิติก่อนว่าในประเทศไทยเนี่ย ภาคไหนเขตไหน เขาสมัครมาก เขาสมัครน้อย อันนี้ก็มีข้อมูลนะทำไมต้องดูข้อมูลตรงนี้ฝากเป็นข้อคิด พินิจพิจารณา ถ้าท่านมีความเก่งพอตัว ถ้าท่านมีความเก่งพอตัวนะ มีความเชื่อมั่นตัวเองสูงนะ ว่าจบมหาวิทยาลัยมาเนี่ย โอ้โหเกรดเฉลี่ยเกียรตินิยม <laughs> ได้เกียรตินิยม เพราะฉะนั้นไม่ห่วงชอบเขตไหน ฉันก็จะไปสมัครเขตนั้น เอาตามที่ฉันชอบ เพราะฉันมีความมั่นใจว่า ฉันจะต้องสอบผ่าน <laughs> เอ้า ถ้าท่านมั่นใจอย่างนั้น ท่านก็ไปสมัครตามที่ท่านต้องการเถิด แต่ถ้าท่านไม่มั่นใจ อยากจะฝากอย่างนี้ ถ้าท่านไม่มั่นใจ ท่านก็ไปเลือกเขตไหนที่คนไปสมัครน้อย <laughs> เขตไหนจังหวัดไหน ที่คนไปสมัครวิชาเอกนี่ค่อนข้างน้อย แต่ว่า ท่านเอาจำนวน หลายคนหลายตำแหน่ง สมมติว่า เอาวิชาเอก ภาษาไทย สมมติว่าเอกภาษาไทย ปรากฏว่าโน่นแหละทางภาคเหนือน่ะ ภาคเหนือก็ไม่ได้เขตนะ เขตนี้ ท่านเอาวิชาเอก หลายอัตราหลายตำแหน่ง เอาวิชาเอกภาษาไทยเนี่ยเอาบรรจุหลายอัตรา แต่ว่า ท่านที่ผ่านมานั้นคนไปสมัครไม่ค่อยเยอะ ถ้าท่านคิดว่า เอาอันนี้แหละ เพราะว่าคู่แข่งไม่เยอะ นั่นหมายความว่าประการสุดท้ายฝากท่านไปพิจารณาดูว่าเขตไหนที่คู่แข่งไม่ค่อยเยอะ ตัวเรา น่าจะมีโอกาส ได้สูง คู่แข่งไม่เยอะ เราน่าจะมีโอกาสได้สูงเพราะว่าเรา ไม่ใช่ ผู้เก่งขนาดได้เกียรตินิยมนี่ไม่ถึงขนาดนั้น แต่เราก็จะไม่ประมาท แม้จะมีคู่แข่งไม่เยอะ เราก็จะไม่ประมาทเราจะดูตำรา ทั้งวันทั้งคืน <laughs> ไม่ประมาท นี่ อันนี้ฝากเป็นข้อคิด ก่อนที่ท่านจะไปสมัคร ซึ่งการสมัครนั้นท่านอาจจะสมัครทางเว็บไซต์ต่างๆของแต่ละเขตพื้นที่ นะครับ นะ อันนี้เป็นฝากข้อคิดประการสุดท้ายเกี่ยวกับการเลือกเขตพื้นที่ในการไปสมัคร หวังว่าท่านคงจะโชคดี หรือท่านอยากจะให้คุยอะไรเกี่ยวกับการสอบวิชาชีพครูอยากจะให้คุยอะไรให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรียนการสอน ท่านคอมเมนต์มาได้ ครู ผู้เฒ่าโบราณเนี่ย มีอะไร พอจะชี้แนะท่านได้มากพอดูแหละ <laughs> นะอันนี้ไม่ใช่คุยแต่ว่าถ้าพูดถึงการจัดการเรียนการสอนแล้วก็ สามารถที่จะแนะนำครูรุ่นใหม่ได้ โดยไม่ก็เขิน <laughs> นะเอานี่คือสารชวนชมชิดฝากท่านวันนี้ ขอบพระคุณครับ